สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบไม่เคยลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยไฮลอดเอาเหมือนเดิมนะจ๊ะใครอยากได้เสื้อยืดเจ๊ดำนะตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศก็ add ไลน์มาสั่งกันได้เลยที่แอดเจ๊ดำ Official มีแอดมินคอยดูแลนะจ๊ะมาอุดหนุนกันได้นะยี่หอยหลอดนะเอาไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้ก็เลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมันที่ฟุตบอลลีกเอิงของประเทศที่ขี้อวดว่ากูนี่มีเงินเยอะอย่างตูนิเซีย <laughs> ตูนิเซียนะจ๊ะเมื่อคืนเบนเกอร์เดนนะก็เสมอกับขับเอฟเกนไป หนึ่งหนึ่ง ไปต่อกันที่ซุปเปอร์ลีกของประเทศที่นิสัยไม่ดีหาแต่เรื่องแต่ราวนะจ๊ะมาราวี <laughs> มาลาวีนะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของไมตี้ไทเกอร์นะก็เปิดบ้านเสมอกับมาฟโคไป หนึ่งหนึ่ง ทีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะกลับมาเตะแล้วคิดถึงแทบขาดใจเลยนะยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวนะเป็นลีกสำรองของเขานะเมื่อคืนทางด้านของลาจองนะจ๊ะก็เปิดบ้านนะเฉือนเบงกาลาลูลูไปสองต่อหนึ่งนะจ๊ะยักษ์นะยักษ์เอวลีกฝรั่งเศสเมื่อคืนอกแซก็แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงหนึ่งต่อสองบุนเดสลีกาเยอรมันโอ้โหสนุกเว้ยไมล์ศูนย์ห้าแพ้สตุ๊ตการ์ด หนึ่งสี่ นะจ๊ะเอาส์บวกแพ้บรูเซียดอร์ทมุนด์ ศูนย์สาม นะและปิดท้ายที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเสมอกับบรูเซียมึนเชนกลาดบัค สองสอง นั่นทำให้นัดสุดท้ายถ้าดอร์ทมุนด์ชนะโบคุมได้เนี่ยนะเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันซีซั่นนี้แทนที่บาเยิร์นที่นำมาและสุดท้ายมายางแตกเองนะจ๊ะเอารอลุ้นนะสัปดาห์หน้านั่นเองนะสำหรับดอร์ทมุนด์ที่มีโอกาสลุ้นแชมป์นะจ๊ะกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนะโตริโนเสมอฟิออเรนติน่าหนึ่งต่อหนึ่งนะจ๊ะนาโปลีก็ถล่มอินเตอร์มิลานไปสบายๆสามต่อหนึ่งและปิดท้ายคู่ดึกอูดิเนเซ่ก็แพ้ลาซิโอศูนย์ต่อหนึ่งนะจ๊ะลาลิกาสเปนเมื่อคืนนะราโยบาเยกาโนแพ้เอสปันยอล หนึ่งสองนะแอตเลติโกมาดริดถล่มโอซาซูน่า สามศูนย์ บาเลนเซียเฉือนมาดริด หนึ่งศูนย์ มีเรื่องการเหยียดผิววินิซิอุสกันวุ่นวายอีกแล้วแล้วเจ้าตัวโดนเหลืองสองใบแดงออกจากสนามด้วยนั่นเองนะคู่ดึกเซบีย่าก็เสมอกับเรอัลเบติสไป ศูนย์ศูนย์ ปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนะจ๊ะเวสต์แฮมยูไนเต็ดถล่มลีด สามหนึ่ง ทำให้ลีดอาการร่อแร่ในการหนีตายนะไบรตันโฮฟเวนก็เอาชนะทีมที่ตกชั้นไปแล้วอย่างซัมตัน สามต่อหนึ่ง ไปฟุตบอลยุโรปครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรสำหรับไบรตันอยู่ที่ว่าจะเป็นถ้วยหน่อยนะปิดท้ายคู่ดึกนะจ๊ะแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือรบสีฟ้าของไอ้เป๊ปกวาร์ดิโอลาที่คว้าแชมป์ไปแล้วหลังจากเมื่อวานอาร์เซนอลแพ้ฟอเรสต์เนี่ยนะก็เปิด เอมตี้ฮัท เอทิฮัดสเตเดียมเฉือนชนะฐานอากาศขาดแต้มอย่างเชลซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะจ๊ะคว้าแชมป์ได้อย่างสมภาคภูมินี่ขนาดมันใช้ตัวสำรองลงสนามนะพระคุณเอ้ยเก่งกาจชาติขุนพลเหลือเกินเอ้ายินดีกับแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนด้วยนะเอานั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราววงการฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะไปกันที่ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดและเป็นการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัยติดด้วยและเป็นสมัยที่เจ็ดเรียบร้อยสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของอีเป๊ปกวาร์ดิโอลานั่นเองนะจ๊ะล่าสุดนะกัปตันทีมชาติเบลเยียมอย่างเควินเดบรอยน์เนี่ยก็เทยกองกลางตัวรุกคนเก่งเนี่ยก็ออกมาบอกเลยว่าตอนนี้เราจะขอฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกกันก่อนแต่ ก็กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะว่ายังเหลืออีกสองนัดชิงชนะเลิศรออยู่นั่นคือชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพกับแมนยูไนเต็ดและชิงชนะเลิศ ยู ซี แอล กับอินเตอร์มิลานนั่นเองนะโดยเดบรอยให้สัมภาษณ์แบบนี้นะก็บอกว่าเมื่อคุณทำงานมาสิบเอ็ดเดือนเต็มๆนะเพื่อจะได้ฉลองแชมป์ในวันนี้นะแล้วก็จะฉลองกันเต็มที่กับแฟนๆกับครอบครัวนะมันเป็นเรื่องราวที่ Amazing มากๆเลยนะคนเนี่ยคาดหวังอยากเห็นซิตี้เนี่ยชนะให้มากๆยิงประตูเยอะๆแต่เราเนี่ยนะทำงานทุกวันนี้ก็เพื่อถ้วยแชมป์นี่แหละทุกคนเนี่ยเสียสละอย่างมากเพื่อทีมทีมนี้นะที่หนักกว่าร่างกายคืออะไรรู้ไหมคือสภาพจิตใจนะต้องลุยไปข้างหน้าตลอดต้องลุยต่อไปลุยต่อไปนะจะคำวิจารณ์คำติติงอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดบรอยเนี่ยนะอยู่ที่นี่มาเนี่ยนะแปดปีแล้วนะแล้วนี่คือบ้านของบรอยนะถ้าบอยไม่ทำแล้วใครจะทำบอยเหนื่อยนะเนี่ยแปดปีโทษโทษโทษไปผสมกับอีกข่าวหนึ่งบรอยอยู่ที่นี่มาแปดปีนะนี่คือบ้านของบรอยนะและช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยนะมันเป็นช่วงเวลาที่น่าทึ่งน่าอัศจรรย์ใจแล้วมันยังคงไปต่อด้วยแค่อยากจะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะบรอยต้องทำให้ดีที่สุดบรอยและเพื่อนๆจะเล่นฟุตบอลที่ดีและอยากจะชนะต่อไปเพื่อเดินหน้าคว้าแชมป์และยังเหลืออีกสองเกมในนัดชิงที่เราต้องเตรียมพร้อมอ่านั่นคือเควินเดบรอยนะเกิร์นกระเทยผ่านเดบรอยไปมาดูเดอะฟ้าลั่นกันบ้างกันแล้วกันฤดูกาลแรกในเกาะอังกฤษนะจ๊ะยิงทำลายสถิติแม่งทุกอย่างแล้วสำหรับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ศูนย์หน้าวัยแค่ยี่สิบสองปีทีมชาตินอร์เวย์ของแมนซิตี้เรือรบสีฟ้านะล่าสุดเนี่ยยิงรวมไปแล้วห้าสิบสองประตูในทุกรายการแล้วก็ทำลายสถิติพรีเมียร์ลีกที่ยิงมากที่สุดต่อหนึ่งซีซั่นไปเรียบร้อยหลังจากยิงไปแล้วสามสิบหกประตูด้วยกันเหลือการลงสนามอีกสองเกมซึ่งโอกาสบวกเพิ่มก็ยังมีอยู่ด้วยนั่นทำให้ฮาแลนด์เนี่ยนะบอกว่าพอใจกับฤดูกาลแรกกับเรือใบสีฟ้านะแล้วก็เชื่อว่าฤดูกาลถัดไปจะดีขึ้นกว่านี้นะโดยฮาแลนด์ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport แบบนี้ก็บอกว่าอ่านี่คือความทรงจำของฮานะฮะและจะจำไปตลอดชั่วชีวิตของฮาเลยฮะเราทุกคนที่ซิตี้ทำงานหนักมากและเอาจริงเอาจังเหลือเกินฮาไม่รู้จะพูดอะไรอีกเพราะฮาไม่ได้คิดไว้เลยว่าจะต้องให้สัมภาษณ์นะก็ไม่รู้เหมือนกันจะพูดอะไรไม่พูดแล้วกันเอาเป็นว่ามันวิเศษสุดๆเลยนะแล้วฮาจะสนุกจะฉลองให้เต็มเหนียวในวันนี้นี่คือช่วงเวลาพิเศษมากๆเลยกับถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเพื่อนร่วมทีมทุกคนบรรดาสตาฟโค้ชทีมงานทุกคนในสโมสรมีความสุขมากถ้าไม่มีสโมสรนี้ถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทีมมันก็คงเป็นไปไม่ได้กับผลงานของฮาและมันคือเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากนะซีซั่นแรกของฮายิงไปสามสิบหกประตูในพรีเมียร์ลีกคว้าแชมป์ได้ด้วยยังเหลือนัดชิงอีกสองเกมให้เล่นและนี่คือการเริ่มต้นที่ไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะกับชีวิตในเกาะอังกฤษของฮาอ่ะไม่เลวแล้วจ้ะดีมากๆจนกูไม่อยากเล่นกับมึงแล้วตรงนี้อ้าวไปต่อกันที่กูรูตำนานของพี่พรีอ่ะพี่มามาหาตรงไหนจอไหนแชมป์ไม่ต้องรู้สีก็ไม่ได้ไปเล่นบอลยูราอะไร บอลบอลสัตว์ ลิเวอร์พูลนั่นเองจ้าอย่างเจมี่เรดแนปนะที่ปัจจุบันเป็นกูรูอยู่ที่สกายสปอร์ตนะก็พูดออกมาซึ่งเจ๊ดำก็เห็นด้วยครึ่งหนึ่งไม่เห็นด้วยครึ่งหนึ่งนะเขาบอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะกุนซือโรคจิตของเรือรบสีฟ้าแมนซิตี้เนี่ยนะกลายเป็นผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลโลกเลยแซงหน้าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปเรียบร้อยหลังจากพาซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกห้าครั้งจากหกฤดูกาลหลังสุดนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าคว้าแชมป์ลีกไปแล้วเนี่ยนะสิบสี่ฤดูกาลตั้งแต่เริ่มคุมทีมแบบมืออาชีพเนี่ยกดไป สิบเอ็ด แชมป์ลีกนะซึ่งตอนนี้เขาและเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยนะก็เป็นแค่สองกุนซือในโลกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่คว้าแชมป์ได้สามสมัยติดนั่นเองนะโดยเจมี่เรดแนปป์ให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็มอบธงมอบถ้วยอะไรกันไปนะเรดแนปป์บอกว่าแนปคิดว่าพี่เป๊ปเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลแล้วในวงการโค้ชนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลโดยสิ้นเชิงโอเคล่ะกุนซือเก่งๆผู้จัดการทีมเก่งๆมีเยอะแยะมากมายเลยนะแต่ถ้าลองไล่อ่านประวัติศาสตร์ดูเนี่ยอาริโกซาคีกับสิ่งที่ทำกับมิลานนี่ก็โดดเด่นโยฮันครัฟกุนซือที่เปลี่ยนสิ่งต่างๆไปตลอดกาลก็แน่นอนแหละเป๊ปเองก็เป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมเหล่านั้นถ้าได้เห็นฟุตบอลแบบนี้นะไม่ว่าจะทรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะทุกคนเล่นในสไตล์ที่เป๊ปวางไว้หมดเลยนะบิวอัพจากแดนหลังซึ่งเราคิดมาก่อนหน้านี้ว่าโอ้มันจะบิวทำไมวะก็เตะทิ้งไปหรืออะไรก็ว่าไปแต่ปัจจุบันทุกคนเล่นแบบนี้นะและกลายเป็นว่าสิบสี่ปีที่คุมทีมคว้าแชมป์ลีกได้ถึงสิบเอ็ดครั้งคว้าแชมป์ยี่สิบแปดรายการเมเจอร์เนี่ยเอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยพูดยกย่องเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกับบิลแชงคลีย์ได้ใช่ไหมล่ะนั่นแปลว่าเป๊ปเองก็อยู่ในกลุ่มนั้นเหมือนกันแต่ถ้าสำหรับแนปเนี่ยนะคือคนที่เปลี่ยนวงการฟุตบอลไปตลอดกาลนะนั่นคือการพูดชื่นชมเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะแล้วก็บอกว่าเข้าไปจัดอยู่ใน category เดียวกับพวกบิลแชงคลีย์ตำนานของลิเวอร์พูลแล้วก็ป๋าในตำนานของแมนยูไนเต็ดซึ่งยดำก็เห็นด้วยเป๊ปเก่งมากโดดเด่นมากแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเองก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครบิลแชงคลีย์เองก็เป็นระดับตำนานไม่แพ้ใครเหมือนกันเพราะฉะนั้นบางทีการพูดแบบนี้เดี๋ยวก็นะหาทัวร์ไปลงอีเป๊ปกันอีกนะสำหรับเจมี่เรดแนปนะจ๊ะอ้าวพูดถึงพี่พรีนะกุนซือเดี๋ยวน้องเมื่อวานของพี่พรีพี่มหามหาหน่อยจออะไรกับพี่แชมป์แชมป์นี่มันแชมป์ไม่ลงระดับสี่ก็ไม่ได้แล้วไปเล่นบอลยูโรปาลีกก็แล้วมันไม่ได้ไปเที่ยวอาร์เมเนียน้องบอกว่าใส่ปัดไปลองกัน ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเยอร์เกนคล็อปนะบอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเล่นยูโรปาลีกก็ไปเล่นและจะทำให้ถ้วยยูโรปาลีกเนี่ยนะมันสำคัญกับลิเวอร์พูลเพราะจะคว้าแชมป์แล้วก็จะทำให้ถ้วยเนี่ยกลายเป็นของลิเวอร์พูลให้ได้นั่นเองนะซึ่งล่าสุดหลังจากเสมอกับวิลล่าเนี่ยทำให้ตอนนี้โอกาสที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมันค่อนข้างยากเพราะนิวคาสเซิลกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยต้องการอีกแค่ทีมละหนึ่งคะแนนจากสองนัดที่เหลือแล้วก็จะไปลุยแชมเปี้ยนส์ลีกกันโดยอัตโนมัตินั่นเองส่วนเยอร์เกนคล็อปและลิเวอร์พูลก็ต้องไปเล่นยูโรปาลีกนั่นเองนะจ๊ะโดย JK สัมภาษณ์แบบนี้นะโดยก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกตลอดทั้งห้าฤดูกาลที่ผ่านมาเข้าชิงสามครั้งแล้วก็ได้แชมป์ไปหนึ่งครั้งนะแต่ว่าเยอร์เกนคล็อปก็มองว่าการลงมาเล่นยูโรปาลีกก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะโดย JK สัมภาษณ์แบบนี้ว่าเออว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรนะการแข่งขันยูโรปาลีกเนี่ยนะคอยดูแล้วกันฤดูกาลหน้าอัวจะทำให้มันกลายเป็นของลิเวอร์พูลให้ได้นะไม่ต้องมาใจดีกับอัวมากหรอกนะการที่เราไปเล่นยูโรปาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีเดย์ถมถืดไปแล้วนะเพราะว่ามันเรื่องสุดยอดเลยทีมดีๆอยู่รอบตัวเราเยอะไปหมดเลยเพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะเบียดเสียดแย่งเข้าไปและปัจจุบันเราทำได้ดีเท่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วกับการเล่นยูโรปาลีกนะก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงแชมเปี้ยนลีกมานานแล้วแล้วเราก็ไปเล่นได้ถูกไหมเราก็ห่างหายกันไปมันก็ไม่มีปัญหาเนี่ยเราก็แค่ไปเล่นยูโรปาลีกก็หวังว่าเราจะทำได้ดีแล้วคว้าแชมป์อะไรได้บ้างนะนั่นคือเยอร์เกนคล็อปให้สัมภาษณ์แบบนี้เพราะนั้นแฟนๆลิเวอร์พูลก็อุ่นใจได้เล่นยูโรปาลีกก็ไม่ใช่เรื่องแย่ นอนดึกวันพฤหัสไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊นอนดึกวันอังคารกับพุธให้ก็แล้วกันเนาะเอาไปดูอีกหนึ่งคู่ปรับของ JK เยนคล็อปกุนซือเดอะนอร์มอนของพี่พรีลิเวอร์พูลอย่างแกเบรียลอักบอลลาฮอตำนานของแอสตันวิลล่านะจ๊ะโอ้โหช่วงหลังไปทำงานทอล์กสปอร์ตที่ปากแซบปากแจ๋วมากนะแล้วก็หาเรื่องทะเลาะกับเยนคล็อปตลอดเวลาล่าสุดออกมาวิพากษ์วิจารณ์เยนคล็อปอีกแล้วบอกว่าเนี่ยมึงหุบปากไม่เป็นไงพูดไปเรื่อยไปเปื่อยสุดท้ายเนี่ยส่งผลกระทบต้องโดนไล่ขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์เพราะติดโทษแบนในการคุมทีมข้างสนามนั่นเองกับเกมวิลล่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะโดยกาเบรียลบอลฮอให้สัมภาษณ์กับทอสปอร์ตแบบนี้เขาบอกว่าโอ้ยฮอบอกเลยนะลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้มีความกระตือรือร้นอะไรเลยครีเอทีฟก็ไม่มีความคิดสร้างสรรค์การปั้นเกมอะไรไม่มีอะไรเลยเจ็ดสิบนาทีแรกนี่ถือว่าหมูมากนะนั่นเป็นเพราะอะไรรู้ไหมพี่ JK เนี่ยหุบปากไม่เป็นพูดไปเรื่อยไปเปื่อยสุดท้ายโดนแบนขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์นุ่นไม่ได้อยู่ข้างสนามนักเตะจะทำผลงานได้ไงในเมื่อคล็อปไม่อยู่ข้างสนามเพราะอะไรเพราะก่อนนี้คล็อปกระตุ้นมาตลอดนะและแน่นอนมากกว่านั้นคืออะไรวิลล่าทีมเก่าของฮอเนี่ยเล่นได้อย่างโคตรดีเลยแล้วก็ไม่ต้องไปปกป้องผลงานอะไรของลิเวอร์พูลมากมายหรอกพวกเขาเล่นไม่ได้ดีขนาดนั้นและพอไม่มีผู้จัดการทีมอยู่ข้างสนามเนี่ยนะก็ตามนั้นแหละนะคนไรวะหุบปากไม่เป็นพูดไปได้พูดไปหนักเลยแล้วก็โดนแบน <laughs> เดี๋ยวมึงจะโดนอับบอลลาฮอไม่รู้จักทัวร์ลิเวอร์พูลแล้วไงทัวร์เดอะคอปน่ากลัวนะเว้ยอ้าวไปต่อที่ตำนานกองหลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกลูกหนังของพี่พรีลิเวอร์พูลอย่างจอมอคอรกอเจมี่คาราเกอร์กันบ้างกันแล้วกันล่าสุดก็ออกมาพูดถึงอาร์เซนอลที่พลาดท่าเสียแชมป์พรีเมียร์ลีกที่อยู่ในมือตัวเองมานานถึงสองร้อยกว่าวันเนี่ยนะไปให้แมนซิตี้ซะอย่างนั้นในช่วงเดือนที่แล้วนี่สะดุดหลุดเสมอหลุดแพ้อะไรลุยเลยนะสำหรับไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงนะจ๊ะโดยคาราเกอร์บอกแบบนี้บอกว่าครึ่งฤดูกาลหลังในอาร์เซนอลเนี่ยเสียแต้มมากเกินไปทั้งนั้นนี่จริงๆแล้วเนี่ยนะตัวผู้เล่นเออระบบการเล่นวิธีการเล่นไม่ได้ด้อยไปกว่าแมนซิตี้ทีมแชมป์เลยนะโดยจอมคอรกอให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าอ่าจริงๆเนี่ยเกอร์บอกเลยนะสิบเอ็ดตัวจริงของอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้แย่กว่าแมนซิตี้เลยระบบการเล่นรูปแบบการเล่นก็ไม่ได้ด้อยกว่ากันสักเท่าไหร่นะเล่นคล้ายกันมากเลยนะและสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมแต่ละทีมไม่สามารถใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดในทุกเกมได้นั่นแปลว่าอะไรเควินเดบรอยน์เนเกอร์เนกเทอร์ก็ถูก rotation เหมือนกันแต่อาร์เซนอลเนี่ยนะมาแย่ลงในช่วงครึ่งซีซั่นหลังเนี่ยมีห้าสิบแต้มใช่ไหมตอนจบครึ่งซีซั่นแรกโอ้ฟอร์มดีมากนะนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณจะคว้าแชมป์ชัวร์ๆเนี่ยคุณต้องคว้าเก้าสิบคะแนนแต่สุดท้ายตอนนี้ต่อให้อาร์เซนอลได้แปดสิบสี่คะแนนก็ยังไม่ได้แชมป์อยู่ดีนะทำทุกอย่างที่ดีที่สุดทำไปแล้วใช่ไหมล่ะแต่มันไม่เพียงพอในการสู้กับแมนซิตี้นะจ๊ะเอาตามนั้นนะถือว่าครั้งนี้ก็พูดถูกแหละซึ่งจะมองว่าอยู่ดีอาร์เซนอลก็มาฟอร์มหลุดในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะเข้าป้ายไปอันดับสองแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปดูกันที่แมนเชสเตอร์โดนไปเจ็ด <laughs> แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเจ๊กันบ้างแล้วกันล่าสุดสุดสัปดาห์ชนะบอร์นมัธได้ หนึ่งศูนย์ จากลูกสุดสวยของสืบศักดิ์ผันสืบเกษมวิโรจน์เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นกาเซมิโร่นั่นเองนะจ๊ะทำให้ดาบิดเฮอร์นายด่านลามะที่คว้า clean sheet ไปเรียบร้อยสิบเจ็ดเกมคว้าถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไปเนี่ยออกมาแซวเลยบอกว่าโอ้พี่บ่าวเนี่ยนะน่าจะไปเล่นตำแหน่งกองหน้ามากกว่านะเพราะยิงโหดขนาดนี้เนี่ยนะโดยดาบิด เดเคอาให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี แบบนี้บอกว่าอืมเดรู้อยู่แล้วนะการมาเล่นที่บอร์นมัธไม่ใช่เรื่องง่ายมันยากเย็นมากๆแต่สุดท้ายเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็มีประตูสุดสวยเกิดขึ้นนะแน่นอนเลยล่ะว่าเราอาจจะต้องคิดการที่จะให้พี่บ่าวเกษมวิโรจน์เนี่ยไปเล่นกองหน้านะยิงอะไรสวยขนาดนี้ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะส่วนถุงมือทองคำหรือว่าการเก็บคลีนชีทที่มากเนี่ยมันไม่ใช่ของเดย์คนเดียวมันคือการทำงานร่วมกันทั้งทีมตลอดฤดูกาลนี้ อ้าวก็พูดแซวพี่บ่าวเสร็จแล้วก็ให้เครดิตเพื่อนๆในการที่ช่วยเขาเก็บคลีนชีทได้ถึง สิบเจ็ด นัดณปัจจุบันเหลือเกมอีก สอง นัดให้เก็บนะจ๊ะก็ทะลุไปถึง สิบเก้า เลยแล้วกันคลีนชีทไปอีก สอง นัดโนอ้าวไปดูกันที่กองหน้าเป้าสะอาดอย่างชาวเฟลิกซ์กันบ้างในวัย ยี่สิบสาม ขวบนะตัวยืมจากแอตเลติโกมาดริดมาอยู่กับฐานอากาศคารักเชลซีแล้วเล่นไปทั้งหมด สิบแปด นัดตอนนี้ยิงไปจุ๋มจิ๋มเหลือเกิน หนึ่ง ประตูทำให้อนาคตในการย้ายทีมยังไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนนะอาจจะต้องกลับไปแอตมาดริดก่อนเพื่อที่จะไปเตรียมตัวว่าตกลงจะย้ายไปอยู่ทีมไหนแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะสื่อในอังกฤษก็เล่นข่าวเขาว่าอาจจะไปอยู่กับสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมทุนหนาทีมใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นหน้าทำให้ชาวเฟลิกซ์เนี่ยไม่พอใจนะแล้วก็มองว่ามันพูดกันไปเรื่อยแล้วมันก็ไม่ได้เป็นความจริงเลยแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็โพสต์คอมเมนต์ผ่านอินสตาแกรมของตัวเองบอกว่าไอ้พวกนี้รู้ดีเกินไปเหมือนแซวว่าไอ้พวกรู้ดีพวกสู่รู้อะไรประมาณนี้นะเพราะว่าอะไรตราหมีแอตมาดริดเนี่ยเพิ่งจะเซ็นสัญญากับชาวเฟลิกซ์ต่อไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก่อนจะส่งมาอยู่กับเชลซีอ่ะแต่พอมีปัญหากับเอลโชโลเดียโก้ซิเมโอเน่เนี่ยนะอนาคตของชาวเฟลิกซ์ก็เลยไม่แน่นอนตรงนี้นั่นเองซึ่งจะดำดูแล้วเชลซีไม่น่าซื้อขาดนะเพราะมันเล่นไม่เข้ากับเพื่อนเลยอ่ะเออจะต้องปล่อยกลับไปมาดริดก่อนแล้วค่อยดูว่าทีมไหนจะเหมาะกับเขานั่นเองนะอ้าวไปดูกันที่นักข่าวชื่อดังสเปนอย่างเกราร์ดโรเมโรกันบ้างนะล่าสุดรายงานว่าบาร์เซโลเน่บาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินเนี่ยได้ตัวตายตัวแทนของเซกิบุสเกตที่จะอำลาทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้เรียบร้อยโดยเป็นถึงกัปตันทีมบาเยิร์นมิวนิกอย่างโยชัวคิมมิชนั่นเองนะจ๊ะโดยคิมมิชเนี่ยนะเขาว่ากันว่าน่าจะมีค่าตัวอยู่แค่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเพราะเจ้าตัวเหลือสัญญากับบาเยิร์นเนี่ยแค่ สอง ฤดูกาลแต่บาเยิร์นเองก็ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ปล่อยตัวกัปตันทีมรายนี้ออกจากทีมเด็ดขาดเพียงแต่ว่าบาร์เซโลนาเนี่ยได้รับข้อเสนอจากเอเย่นของคิมมิชเว้ยว่าเฮ้ยสนใจนักเตะในสังกัดเขาไหมเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับบาเยิร์นว่าให้ปล่อยตัวมานู่นนี่นั่นเพื่อจะมาแทนที่เซกี้บูสเกตนั่นเองก็ต้องรอดูแล้วกันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้บาเยิร์นก็เพิ่งปล่อยเลวันดอฟสกี้ที่หมดสัญญามาให้อยู่กับบาร์เซโลนาแล้วก็ยิงมันไฟพเนียงเลยนั่นทำให้บาร์ซ่าเนี่ยติดใจนักเตะจากบาเยิร์นก็เตรียมดึงโจชัวคิมมิชอีกหนึ่งคนนั่นเองซึ่งจะดำมองว่ายากเหมือนกันนะดีลนี้แต่ระดับเคราร์ดโรเมโรรายงานไอคนนี้มันก็พอเชื่อถือได้อยู่นะเอาไปต่อกันที่ซาลอนบาร์เบอร์มิดฟิลเดอร์กองกลางตัวตัดผมอย่างปอลป็อกบาไปซะไปเดี๋ยวกูถีบไงท้องไงไส้กันบ้างนะซีซั่นนี้กลับมาอยู่กับยูเวนตุสอีกครั้งแล้วก็เล่นไปแค่ร้อยกว่านาทีนะล่าสุดลงเล่นตัวจริงเกมกับเครโมเนเซ่ก็มีการบาดเจ็บรบกวนเล่นแค่ยี่สิบนาทีในการเป็นตัวจริงแล้วก็ต้องพักอีกสามสัปดาห์นั่นทำให้ฤดูกาลนี้ปิดฉากเรียบร้อยนะและทำให้เจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นทนไม่ไหวต้องออกมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเองว่าฤดูกาลนี้นะเป็นฤดูกาลที่ห่วยแตกของเขามากๆแต่จะไม่ยอมแพ้และจะกลับมาให้ได้ในซีซั่นหน้านะโดยป็อกบาเนี่ยโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเองอย่าง ไอ จี เนี่ยเขาบอกแบบนี้ว่าก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะฮะป๊อกคิดว่านี่เป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วที่ป๊อกจะมาแสดงตัวตนนะหลังจากที่ป๊อกไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนมาก่อนเลยอย่างแรกนะป๊อกบอกเลยซีซั่นนี้นะเป็นอะไรที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆเลยทั้งในนอกสนามนะสภาพร่างกายสภาพจิตใจมันหนักมากๆป๊อกเองเนี่ยนะอยากจะเล่นฟุตบอลและทำงานหนักในสนามเพื่อจะเป็นสิ่งที่ปลอบใจป๊อกเพราะป๊อกรักฟุตบอลมากๆแต่มันทำไม่ได้เลยเพราะร่างกายของป๊อกไม่ฟิตพอ ทำได้ตอนนี้คือแค่อดทนโอเคสภาพจิตใจป๊อกดีขึ้นหลังจากนี้ก็คงจะมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นด้วยก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยและเราจะคิดบวกศรัทธาซึ่งกันและกันต่อไปขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ยังสนับสนุนป๊อกมาโดยตลอดนะและป๊อกเนี่ยนะจะกลับมาให้เร็วที่สุดอย่างเต็มความสามารถเลยปีนี้เป็นปีที่ป๊อกเรียนรู้อย่างหนักขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามและสนับสนุนทั้งสภาพจิตใจสภาพร่างกายป๊อกจะกลับมาสุดยอดอีกครั้งนะป๊อกบอกตัวนี้ป๊อกจะไม่ยอมแพ้และป๊อกจะไม่มีวันแพ้ป๊อกจะทำทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณทุกคนจริงๆเอาตามนี้นะสำหรับปอป๊อกบาไปซะไปเดี๋ยวกูถีบงานทองไงไส้เอาหายเจ็บหายป่วยไวๆกันแล้วกันนะจ๊ะอีป๊อกจ๋าเอาไปดูกันที่กองหน้าเนื้อหำ <coughs> กองหน้าเนื้อหอมมีหนึ่งคนอย่างดูชานวาลาฮูวิชนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติเซอร์เบียนะในวัยยี่สิบสามขวบเจ้าตัวถือว่าไม่ success ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่กับการย้ายไปเล่นให้กับอ่ายูเวนตุสจากฟิออเรนติน่าตั้งแต่มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะปัจจุบันเล่นไปหกสิบสองนัดยิงไปแค่ยี่สิบสามประตูกับหกแอสซิสต์แล้วฤดูกาลนี้เนี่ยนะสี่สิบเอ็ดนัดที่ลงเล่นยิงไปแค่สิบสี่ประตูกับสี่แอสซิสต์นั่นทำให้เบียงโคเนรี่หรือว่ายูเวนตุสเตรียมจะขายเขาออกจากทีมแล้วตอนนี้เอเย่นอย่างมาซิโมบรัมบาติเนี่ยนะมองว่ามีสามทีมที่ยื่นข้อเสนอมาแล้วนั่นคือฐานการรักเชลซีนะพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ตราหมีแอตเลติโกมาดริดที่สนใจในตัวดูชานวลาโฮวิชนั่นเองนะก็ต้องรอดูนะว่ายูเวนตุสจะพิจารณาข้อเสนอเหล่านี้ยังไงแล้วปล่อยดูชานวลาโฮวิชออกจากทีมหรือเปล่านะซึ่งก็ต้องรอดูว่ายูเวนตุสจะตัดสินใจยังไงแต่สามทีมนี้เขาพร้อมเซ้งแล้วนะจ๊ะเอาปิดท้ายกันที่เรื่องราวฟุตบอลไทยกันบ้างก็แล้วกันนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะที่เป็น head coach ไม่ใช่ head of head coach นะอย่างมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยก็ขอบคุณแฟนบอลซ็อกกราวยูไนเต็ดที่ให้กำลังใจด้วยดีจนคว้าแชมป์รีโวคัพได้แล้วก็เป็น double แชมป์ในซีซั่นนี้นั่นเองนะจ๊ะโดยอิชิอิเนี่ยนะก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่ากูบรรยากาศในสนามนี้ดีมากนะครับโลโก้ขอบคุณแฟนๆนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจเราในเกมที่เจอกับบีจีปทุมแล้วก็ชนะนะครับโลโก้เราคว้า double แชมป์ได้แล้วก็ลุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นคือจังเอฟเอคัพที่จะเจอกับทรูแบงกอกก็หวังว่าจะเป็นนัดที่เราทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับโลโก้นักเตะนี่ก็ต้องพักโลโก้ทำงานได้ดีหนักกว่านี้ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ตามมาเชียร์นะครับอาริกาโตโกไซมัสแล้วก็ทำงานหนักมาตลอดตั้งฤดูกาลเพื่อแฟนฟุตบอลอยากจะให้มีความสุขมากๆเลยครับให้อ่าตามนี้นั่นคือมาซาทาดะอิชิอิของบุรีรัมย์ยังเหลือหนึ่งเกมนะไปลุ้น treble แชมป์สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซีซั่นนี้จ้ะอันนี้คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์แบบสดใสแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเจ๊ดำเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด แอด Jdumofficial ก็แอดมาสั่งซื้อเจ๊ดำได้ตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะอย่าให้รอดนะเหมือนเดิมจ้ะเริ่มต้นสัปดาห์กันแบบนี้อวยพรพวกแกนะลืมตามมาวันนี้ดูคลิปเจ๊ดำจะออกไปเรียนออกไปทำงานออกไปใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของพวกแกมากๆเลยก็แล้วกันนะเป็นสัปดาห์ที่ไม่เจอเรื่องอะไรยากเย็นหรือต่อให้เจอก็ยิ้มสู้กับมันไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะเย็นนี้เราติดตามด้วยเจ๊ดำทอล์กคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยใบว่าแขกรับเชิญของเราเป็นซูเปอร์สตาร์นักฟุตบอลทีมชาติไทยในอดีตนะจ๊ะปัจจุบันโอ้ยหลากหลายบทบาทเหลือเกินรอติดตามรอชมรอแชร์เจ๊ดำด้วยหกโมงเย็นกับเจ๊ดำทอล์กนะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ไปเว้ย